ก็เห็นมีดราม่ากันนะครับในกลุ่ม Marvel ดี ซี Thailand Fan Club ว่าขุนพันธ์เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากรูปปกของเวนอมหรือเปล่านะครับ ซึ่งความจริงที่ผมจะมาบอกวันนี้ก็คือ มันก็เป็นไปได้นะครับ ว่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากเวนอมหรือเปล่า หรือความจริงคือมันมีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องอื่นๆด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นปกติครับที่เขาเรียกว่าหนังสไตล์นี้นะครับ คือตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ย มันจะออกมารูปปกแบบนี้คล้ายๆกันครับ แทบจะ จะว่าทุกเรื่องก็ไม่ได้ครับ คือหลายเรื่องมากเลยครับ ที่มีรูปภาพปกที่จะเป็นรูปการมองหน้ากันของคู่หูนะครับ คู่เขาเรียกอะไรอะ คู่ต่อสู้กันนะครับ ที่มันเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งเวนอมกับ อ่า ไอตัวร้ายเนี่ย ก็คือเป็นคู่ปรับกันใช่ไหม ส่วนขุนพันธ์กับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ก็เป็นคู่ปรับกัน ซึ่งมันก็เป็นไปได้ครับ ที่จะทำภาพปกแบบนี้ออกมานะครับ ซึ่งมันก็คือภาพปกที่เป็นเทรนนะครับ มันเป็น pattern นะครับ ที่หนังแนวนี้ก็จะทำรูปแบบแบบนี้ครับ ซึ่งเราก็มีหลายเรื่องเลยนะครับ ที่มีรูปแบบภาพปกภาพโปรแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่เวนอมด้วย ก่อนหน้าเวนอมก็มี ถ้าจะบอกว่าขุนพันธุ์ก๊อปเวนอมหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าเวนอมในก๊อปอันอื่นมาเองเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็เอาเป็นว่ามันเป็น pattern ของหนังแบบนี้มากกว่านะครับ ซึ่งหนังหลายๆเรื่องครับ หรือว่าหลายๆรูปแบบครับ จะเป็นรักหวานซึ้งอะไรรูปก็แล้วแต่มันก็จะมี pattern ของเขาครับ ที่จะทำรูปหน้าปกมาแบบนั้น เพื่อจะสื่อความหมายแล้วก็สื่ออารมณ์ให้ถึงคนดูมากที่สุดครับ ซึ่งหลายๆเรื่องก็ใช้รูปแบบ pattern ที่คล้ายๆกันครับ ซึ่งถ้าเราไป search ใน Google นะครับ ถ้าเราโพสต์ว่า pattern โปสเตอร์หนังที่เหมือนกันนะครับ มันก็จะเจอคล้ายๆกันแบบนี้ ซึ่งเราก็ลองเลื่อนมาอ่านแบบว่าโปสเตอร์หนังที่ดูเหมือนๆกันก็ได้อะเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีหลายๆเรื่องที่มันเหมือนกัน เช่น เนี่ยครับ Batman Dark Knight อ่าเนี่ยครับ ถ้าใครสังเกตก็จะรู้เลยว่าจริงๆแล้วรูปแบบการดีไซน์ของภาพยนตร์ชื่อดังมันก็มีอยู่ไม่กี่แบบเท่านั้นเองครับ จึงไม่แปลกใจนะครับที่เราจะเห็นโปสเตอร์ภาพยนตร์ชื่อดังมีบางอย่างที่คล้ายกันอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ตัวอย่างที่คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ ยืนหันหลัง Interstellar Drunking ก็ประมาณนี้ครับ หรือว่า คนวิ่งเอียงๆบนพื้นถนนโทนสีดำน้ำเงินก็จะมีเยอะเลยครับ เนี่ยเห็นปะ Taken blah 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 นะครับ หลายเรื่องครับ หรือว่าภาพคนย้อนแสงหน้าทะเลและมีใบหน้าคนใหญ่ๆบนท้องฟ้า ก็มีเยอะครับ เนี่ยครับ มันเป็น pattern เดียวกันหมดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า จะบอกว่าลอกก็ลอกได้ครับ แต่เอาจริงๆ เราควรจะใช้คำว่ามันเป็น pattern เดียวกันมากกว่านะครับ นี่เห็นปะ หันหลังย้อนแสงเกือบเต็มตัวบางทีมันก็มีหันหน้ากลับมาเล็กน้อย อ่ะเนี่ย เยอะเลยนะครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ blah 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 ซึ่งมันเป็น pattern ของหนังครับ อ่ะเนี่ยอ่ะหันหลังชนกัน โอ้ มีเป็นร้อยเรื่องเลยครับ ผมบอกเลย หรือว่าจะเป็นลอดใต้หว่างขาครับ เนี่ย เป็นรูปหว่างขาเต็มไปหมดเลย ซึ่งหนังพวกนี้ครับ ก็คือหนังที่แบบออกมา pattern เดียวกันครับ เนื้อเรื่องคล้ายๆกัน หรือว่าให้ feel หรืออารมณ์ mood and tone ของหนังเรื่องนั้นนะครับ ไปทางเดียวกัน ก็เลยออกมาใช้เป็น pattern เดียวกันนะครับ ในการทำภาพปก เพื่อที่จะมีความรู้สึกและอารมณ์คล้ายๆกันนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้โอ้โหยิ่งชัดเลย ลูกตาใหญ่ๆเต็มโปสเตอร์ คือหนังมันก็จะเป็นหนังแบบ คือเราเห็นแล้วเราก็จะรู้สึกอะครับว่ามันเป็นยังไง อ่า อันนี้ก็เป็นผู้หญิงหันกลับมาข้ามไหล่นะครับ คือหันมาแล้วมันหน้ามันจะอยู่ตรงไหล่พอดีอะ เห็นปะ เยอะเลยนะครับ อ่ะ มีอะไรสักอย่างคาดตาครับ ก็คือตรงตาเนี่ยก็จะมีชื่อหนังหรือจะมีอะไรสักอย่างเนี่ย เห็นปะ มีผ้าปิดตรงปิดตา มันก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือการปิดหูปิดตาอะไรประมาณเนี้ย คือภาพของโปสเตอร์นะครับ ก็จะสื่อความหมายเรื่องนั้นนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะ นี่มานั่งยาวๆบนที่สาธารณะ มีเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังอย่าง Forrest Gump นะครับ ที่ดังๆหน่อยอ่ะ เยอะเลยครับ ซึ่งผมก็ให้ดูตามนี้แล้วกันเนาะ อ่า เยอะเยอะเยอะ อันนี้ก็เป็นใบหน้าที่ซ่อนอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นแบบใบหน้ามันซ่อนอยู่ตามรูปต่างๆของโปสเตอร์นะครับ หรือว่าเอาอะไรออกมาทำเป็นรูปหน้าตัวเองนะ เอ้ย รูปหน้านักแสดงนะครับ ก็เนี่ยเป็นรูปเห็ดบ้างนะครับ เป็นจิ๊กซอว์ แต่เป็นรูปหน้าคน อ่า เห็นไหม เป็นต้นไม้ก็ได้ครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นโลกสีฟ้าธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์และก็ธรรมชาตินะครับ ซึ่ง mood and tone ของภาพโปสเตอร์ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกันนะครับ เห็นปะหมีลิง คนหมานก เพนกวิน ช้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะออกมาโทนคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งเราจะบอกว่ามันก๊อปกันมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นทุกเรื่องก็ต้องก๊อปกัน ซึ่งผมมองว่ามันเป็น pattern ที่คล้ายๆกันมากกว่าครับ ถ้าการก๊อปกันก็คือมันต้องเป็นแบบ copy and paste นะครับ ก็คือเหมือนกันเด๊ะๆเลย ซึ่งก็มีคนไทยหลายคนนะครับ เนี่ยใส่แว่นและมีเงาสะท้อนอยู่ในแว่นนะครับ ในแว่นก็จะมี blah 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 แล้วแต่รูปว่าเขาจะเอาอะไรมาใส่นะครับในแว่น เนี่ยมันมี มันมีนะครับ ซึ่งคนไทยหลายคนครับก็ยังไม่เข้าใจครับว่าไอ้พวกเนี้ยมันยังก๊อปกันอยู่ เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็จะมานี่แหละครับ บอกให้ทุกคนได้ทราบว่ามัน มันเป็น pattern เดียวกันนะครับ ที่ mood and tone ของหนังก็จะไปแนวเดียวกัน อันนี้การยิงปืนมันก็ต้องมีปืนทุกองค์ทุกรูปนะครับ เห็นปะ ระเบิดก็โทนไฟดำส้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉาก อ่า โพสต์หนังเรื่องไหนที่มันมีการระเบิด มีการยิงปืนเยอะๆก็จะเป็นโทนนี้ครับ มีไฟ มีระเบิด โทนส้มสีดำอย่างเงี้ยครับ ส้มตัดกับสีดำมันก็จะเป็นโทนที่มันมีการระเบิด มีการยิงกันเยอะๆนะฮะ เห็นไหมหนังดังๆเยอะแยะเลยครับ Transporter Ghost Rider นะครับ Expendable หรือว่า Tokyo Drift ที่มันมีแบบอะไรแบบเร็วๆแรงๆอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ นี่ก็มีแบบตัวหนังสือใหญ่พาดหน้าคนครับ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนฟอนต์ไปแต่รูปแบบ pattern มันก็คล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับ อ่า ปิดท้ายด้วยแนวทอมครูซนะครับ รู้สึกไหมนะครับว่ามีอะไรคล้ายๆกัน คือทุกรูปนะครับจะเป็นรูปทอมครูซหันข้างนั่นเอง ตอนนี้จริงๆผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย แต่ก็ต้องไปดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ต้องขอบคุณเพชรมายาด้วยนะครับ ที่เรียบเรียงมาให้ดูเนาะ ก็ลองลอง search ดูครับ มันก็มีหลายๆแบบนี้สิบแปดโปสเตอร์หนังอินเดียซ้ำซากพิสูจน์ว่าฮอลลีวูดหมดงบเป็นเหมือนกัน เนี่ยครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูครับ ลอง search หาข้อมูลก่อนครับ ที่จะเอามาพูดมา blah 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 นะครับ ซึ่งมันเป็นแบบ อื้อหือ มันไม่น่าจะมาเถียงกันแล้วครับ เรื่องพวกนี้ หรือว่ามันตั้งคำถามกัน ทุกคนที่เป็นคอหนังก็ควรทราบเอาไว้เนาะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันให้มันเป็นดรามงดราม่า blah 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 อ่าเห็นไหมเหมือนเมื่อกี้เลย โอเคครับ วันนี้ก็ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ให้คนที่เขาไม่รู้ว่า รูปแบบแบบนี้นะ เป็นหนังแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันไม่ได้ก๊อปกันนะครับ ทำให้คนอื่นได้รู้ด้วยก็ดีครับ จะได้ไม่ต้องมีตั้งกระทู้นู่นนี่นั่นอีกเนาะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องก็ฝากคอมเมนต์ด้วยด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่าอยากให้ทำเรื่องแบบไหนนะครับ มีคำถามไหนอยากให้หาข้อมูลแล้วก็เอามาบอกคนอื่นๆนะครับ ให้รู้ความจริง ก็คอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ฝันดีฮะ